มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาอ่านหนังสือเรียนมานะ มานี ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง เล่มหนึ่ง บทที่สิบเจ็ด ค่ะ แม่ใส่เสื้อสีฟ้า ถือเสื่อและจานใส่มะม่วง มานีเห็นแม่ก็ดีใจ มานีขอเสื่อและปูให้แม่นั่ง โตก็นอนบนเสื่อ แม่วางจานมะม่วงให้มานี มานีกินมะม่วงในจาน แม่ว่ามานีไปทำอะไรมา พ่อรอมานีอยู่นาน มานีว่าเจอชูใจและปิติ เขาเล่าว่าไปภูเขามา ที่ภูเขามีอะไรน่าดูแยะ พ่อว่าถ้าว่างพ่อจะพาไป ฝึกอ่าน อเอนอเอน จอเอนอเจน ดอเอนอเดน บอเอนอเบน ลอเอนอเลน หอเอนอเหน หอเอนอเห็น อเอนอเอน อเอนอเอ็น ยอเอนอเยน ยอเอนอเย็น ปอเอนอเปน ปอเอนอเป็น ฟัง ยัง รัง ลัง วัง พัง ดัง บัง ขัง ถัง ฝึกสะกด บออางอบาง จออางอจาง กอางอกาง ฟออางอฟาง ยออางอยาง วออางอวาง ถออางอถาง หออางอหาง ยออิงอยิง ลออิงอลิง ผออิงอผิง ขออิงอขิง ยออุงอยุง ลออุงอลุง หออุงอหุง ถออุงอถุง ยัง ยั่ง ยั้ง ดัง ดั่ง ดั้ง รัง รั่ง รั้ง ตัง ตั่ง ตั้ง ชัง ชั่ง ชั้ง สัง สั่ง ซั่ง พออัวงอพวง รออัวงอรวง ลออัวงอลวง ตออัวงอตวง หออัวงอหวง มอองอมอง ลอองอลอง กอองอกอง ตอองอตอง ขอองอของ สอองอสอง น้ำเย็น เอ็นดู อยู่ห่าง วางลง คงที่ พี่น้อง มองเห็น เป็นห่วง สีม่วง งวงช้าง นั่งนิ่ง ชิงช้า ผ้านุ่ง ทุ่งนา หาเสื้อ ปูเสื่อ เชื่อฟัง นั่งกิน ยินดี ที่ว่าง หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ